นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบครับผมนะครับ ก็เจอกันในคลิปนะครับนี่ บรรยากาศเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนครับนี่ อยู่นี่ทำทุกอย่างครับ ตัดหญ้าก็ตัดนะครับ โดยช่างปุ๊กนะครับนี่ รับหน้าที่นี้ตัดหญ้า โอ้โห ตัดได้เร็วแท้ โอ้โห วัยรุ่น วัยรุ่น อันนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากครับวันนี้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะลาม โอ้ ขึ้นลงขึ้นคัสซงคัสซีหมดเลยครับตอนนี้ ดูบรรยากาศภายในหน่อย วันนี้มีงานอะไรทำครับเนี่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับช่าง ส่งแต่ <laughs> นี่ก็เดินระบบเรียบร้อยแล้วคันนี้ อันนี้ก็เดินระบบเรียบร้อยแล้ว
อันนี้น้ำยานะครับ ทาสิว
อ๋อ ทาสิวนะครับ โอ้ ช่างโจ้ ยี่ห้ออะไรครับตัวนี้ ยี่ห้อ
ยี่ห้อ JW อะครับ
JW นะครับผม เป็นครีมประเภทไหนครับ เป็น
จริงวิสติ๊ก
จริงที่สติ๊ก โอ้โห การหนักแล้วตอนนี้ นี่ต่อมาก็คันนี้ครับนี่ อันนี้เป็น 10 ล้อนะครับผมนี่ ลม ก็กำลังไล่ระบบอยู่ครับคันนี้ คันนี้ก็กำลังไล่ระบบครับ เป็น 10 ล้อ เพลายกนะครับ ยกเหมือนกันคันนี้ ฝนนี่ตกทั้งคืนเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ย เอาไว้
ครับ เดี๋ยวลากคันนี้ออก เดี๋ยวเก็บของคันนู้นด้วยนะ เอาออก
เอาคันไหนเข้าอาจารย์
รถพีเอ็ก
รถพีเอ็กเข้ามานะ นี่ก็ใส่หมดแล้วครับ ระบบยก รอระบบ รอไล่ระบบเหมือนกันนี่ เป็นหัวลากนะครับ อ้าวสวัสดีครับ โอ้
เพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นนะครับ เดินไปเดินมาได้ก็4 โมงแลงแล้วครับ
เดินเดินเดินงานเดิน
เดินจนรองเท้าสึกมาแล้ว <laughs> ดู นี่ก็รถเถ้าแก่ก็จอดอยู่ที่เดิมครับ เราไปทางไหนนอเราเนี่ย
ตรงไหนอยู่นี่แหละ
ลากออกเคลียร์พื้นที่นะครับ เอาออกสองคันเดี๋ยวเอารถช่างเอกเข้ามา
มันอะไร
เฮ้ยรถช่างเอกยังไม่เสร็จเลย ต้องเคลียร์คันนี้เดี๋ยวเอารถพี่เอกมาทำต่อครับวันนี้ เหมือนกันครับรถพี่เอกก็ใส่เพลายกเรียบร้อยแล้ว ก็รอไล่ระบบนะครับ โอ้เขาอยากออกยูทูบเหมือนกันครับเนี่ยโอ้ช่างป๋องช่างป๋องเรา มาดูงานเชื่อมเนียนๆหน่อยของช่างป๋องครับ กับช่างโจ้เรานะครับ
เมื่อวานนี้เมาครับ
เมื่อวานนี้เมานะครับผมนี่ครับรอยเชื่อมเรามีแต่นี่โอ้ยเคาะอย่างตกใจเบิร์ดเต็มๆเลยครับนี่เดินแนว
เฮ้ยจะมันจะดังยูทูบเสียงดังนี่โชว์แนวนะ
โอ้โชว์แนวครับนี่ครับช่างเชื่อมเต็มครับ
รอบๆเลยครับ
นี่เชื่อมเต็มเลยครับนี่อันไหนเจไอเชื่อมไม่สวยเจียใหม่ครับ
เจียแล้วก็
เจียแล้วก็เชื่อมใหม่ครับแต่ไปไหนครับเจียเชื่อมเจียเชื่อมอยู่ทั้งวันนี้ครับไม่ไปไหน
ถึงนี่งานเชื่อม
เชื่อมเต็มครับ
เนื้อสดประมาณวิ่งเลยเว้ยตำไป
อันนี้เป็นเมกาครับอันนี้ common rail ครับ 8E ครับ 8E ตัวนี้
งานโอที
เดี๋ยวเขาว่าเจ๊ก็ได้ติดงานพิเศษ
งานของแอร์
นี่ก็ใส่ฝาข้างครับ เต็มตัวครับใกล้เสร็จแล้วครับอันนี้จะได้ทำสีอ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปครับผมนะครับสวัสดีครับ